ป้ายคณะสีได้แก่ นายจันทราธรรมจง นักเรียนชั้นม .5/3 และนางสาวนลินนิพาพงศิริ นักเรียนชั้นม .6/1 ผู้ถือธงกีฬานะคะก็คือประธาน ผู้ถือธงสีนะคะ ประธานสีของเรานะคะ ก็คือนายธนากรคำอ่อน ผู้ถือพานพุ่มนางสาวสุทธิดายวงศรและนายธนพลพรหมอ่อนนักเรียนชั้นม 6/6 ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวสุมัชชาน่วมโต นักเรียนชั้นม 4/2 พร้อมไปด้วยคณะนักแสดงนะคะ นายธนภูมิเปียทอง นายกิตินันท์แก่นแต่ง นายพันธกิจแสนราช นายกายวุฒิยะหัตตะ นายสุพิศรสามเณ นายวสินทร์พรหมมี นายณัฐพลมณี นายภูมิพัฒน์อวัยวะ นายอัครพลเพียรสุพรมนายยุทธศาสตร์ พาชัยเลิศสิริ นายคุณากรอินทรโกศล และนายพิรพัฒน์เขียนอิน
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ คณะครู และผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราคณะบุษราคัมขอนำทุกท่านเข้าสู่ดินแดนกรีกโรมัน ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ ตำนานแห่งอารยธรรมกรีกโบราณ คือตำนานแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ คือตำนานแห่งเทือกเขาโอลิมปัสที่เกรียงไกร คือตำนานแห่งเทพไทย นามระบือ ซุสราชาแห่งทวยเทพ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ตามความเชื่อของชาวกรีกโบราณ เทพผู้ปกครองเทือกเขาโอลิมปัสผู้ปกครองคุ้มครองให้ชาวกรีกได้อยู่อย่างร่มเย็น และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้เกิดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในการบูชามหาเทพเจ้าซุสผู้สถิตอยู่ณเทือกเขาโอลิมปัส โดยมีฮาราคิสบุตรแห่งซุสเป็นผู้ริเริ่มให้มีพิธีกรรมนี้ขึ้นมา ในทุกๆ 4 ปีจะมีการรวมตัวเพื่อเฉลิมฉลองและร่วมพิธีกรรมณยอดเขาโอลิมปัส และนี่ไม่ใช่เพียงพิธีกรรมธรรมดา แต่เป็นมหกรรมแห่งความรื่นเริง และการประชันความสามารถของเหล่าชายชาตรีแห่งรัฐต่างๆ ในอาณาจักรกรีกโบราณ ด้วยการแข่งขันตาดิออหรือปัจจกีฬา อันได้แก่การแข่งขันวิ่ง การแข่งขันกระโดดไกล การแข่งขันพุ่งแหลน การแข่งขันมวยปล้ำ หากผู้ใดเป็นผู้ที่สามารถชนะทั้ง 5 กีฬานี้ได้ ก็จะได้รับมงกุฎช่อมะกอกจากเทือกเขาโอลิมปัสและได้รับการยกย่องเทียบเท่านักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะชาวกรีกโบราณมีความเชื่อที่ว่าความเป็นมนุษย์จะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าหากขาดความสามารถด้านวรรณกรรม ศาสนา การศึก ษาและกีฬา ต่อมาการจัดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกได้มีการสร้างสัญลักษณ์ อันได้แก่ผืนธงโอลิมปิกที่ประกอบด้วยห่วงสีต่างๆ คือ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีดำ สีเขียว และสีแดง บนพื้นธงสีขาว ซึ่งหมายถึงทวีปทั้ง 5 ทวีป อันได้แก่ ยุโรป แอฟริกา เอเชีย อเมริกา และโอเชียเนีย ที่เข้าร่วมมหกรรมโอลิมปิก และสีต่างๆก็คือ สีของทุกธงชาติ ทุกประเทศบนโลกใบนี้รวมกัน เป็นเวลากว่า 2,800 ปี ที่โอลิมเปียสหรือกีฬาโอลิมปิก ได้ทำหน้าที่สร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม แต่กีฬายังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สร้างให้คนเป็นคน มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่สมบูรณ์ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ ดังคำขวัญของมหกรรมโอลิมปิกที่ว่า Citius Altius Fortius เร็วขึ้น สูงขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น พวกเราคณะบุษราคัมขอถ่ายทอดเจตนารมณ์ตำนานอันยิ่งใหญ่แห่งเทือกเขาโอลิมปัสของอาณาจักรกรีกโบราณ ผ่านขบวนคณะบุษราคัมในการจัดกิจกรรมกีฬาปางศิลาทองเกมครั้งที่ 27 ที่สร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตลอดไป พวกเราคณะบุษราคัมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะคะการแสดงจากคณะศรีบุษราคัมนะคะ ต่อไปนะคะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ จะนำนักกีฬาเข้าสู่สนามผู้ถือป้ายลีดนะคะ นางสาวกัญญารัตน์พันธวงศ์ตามมาด้วยนะคะป้ายกองเชียร์นะคะ นางสาวณัฐิสาวังคลีเป็นผู้เชิญนะคะ และป้ายกีฬานางสาวพัชราคร่ำธัญการนะคะนำนักกีฬาเข้าสู่สนาม สำหรับคณะครูประจำศรีบุษราคัมนะคะ ได้แก่นางสาวนิชาบุญนินรัตน์ นายมนัชชัยแจ่มจร นายมาวินจันสา นายธีรพงษ์คงสิบ นายประเวศผิวพันธ์ นางกตพรผิวพันธ์ นางสาวบุญนาสาพุ่มเนียม ว่าที่ร้อยตรีสกุลอยู่สุ่ม นายขวัญชัยพรหมเจียม นางสาวเนตรนภาพวงไทย และนายจิรายุทธอินมั่น คณะนักกีฬานะคะ ประจำศรีบุษราคัมนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น 258 คน ลำดับต่อไปนะคะ คณะสีสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะนำนักกีฬาเข้าสู่สนามได้แก่